สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้ตก ไม่รู้น้ำมาจากไหนนะเนี่ยนะครับนะก็ตกแรงพอสมควรนะ มัน นี่แหละครับเป็นมันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนาภาคอีสานเนาะ ครั้งแรกตกมาครั้งแรกฝนตกมาก็จะพอดินชุ่มๆเนาะพอตกมาครั้งที่สองนี้ก็ น้ำก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีน้ำขังนะครับ นี่คือข้อดีของน้ำฝนเนาะเพราะว่าน้ำฝนก็จะมีมวล น้ำที่ หนาแน่นเนาะเพื่อนเนาะมันจะไม่เหมือนกับน้ำใต้ดินคือน้ำบาดาลเนาะถ้าน้ำใต้ดินน้ำบาดาลดูดขึ้นมา ก็จะซึมลงดินเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนพลังงานเขา เหมือนสสาร ประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะคือไม่มีสารอาหารก็กินง่ายๆก็คือกินอาหารเหมือนไม่มีสารอาหารเนาะพอดูดขึ้นมานะครับ ราดบนดินนี่ก็คือ น้ำนี่ก็จะระเหยไปเลยนะครับ แล้วก็จะถ้าส่วนหนึ่งก็คือ ซึมลงดินเนาะแต่น้ำฝนนี่ไม่เหมือนกันนะ ทำให้ดินชุ่มฉ่ำแล้ว แล้วก็จะมีน้ำ เอ่อน้ำค้างกลายเป็น น้ำท่วมแบบนี้นะครับ กลายเป็นที่มีน้ำขังประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีของน้ำฝนนะแตกต่างกันกับน้ำบาดาลนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูดิครับตกมาน้อยเดียวเนาะตกมาแป๊บเดียวก็ขังแล้วนะเห็นไหมน้ำนี่คือข้อดีของน้ำฝนนะครับ ถึงแม้ว่าจะแห้งแล้งมานานนะพอตกแป๊บเดียวก็จะประมาณนี้แล้วนะไม่เหมือนกับน้ำบาดาลเนาะถึงจะดูดใส่ยังไงก็ยังซึมลงดินอยู่ดีนะ นี่คือข้อดีของน้ำฝนนะครับเพื่อนๆ